นี่เป็นการแบบฟอร์มนะครับแบบฟอร์ม นี่ภาษาไทยดูง่ายนี่เป็นบางไซต์ที่เราใช้ก็ เป็น VO นะฮะ จาก FI RFC แล้วมาเป็นตัว VO นะครับ ผมดู4อย่างนะฮะที่สองอย่างนี่คือ ฐานะนะของ RFC นะครับนี่ก็ฐานะของ VO นะครับ แบบฟอร์มพวกนี้มันจะเป็นตัวอย่าง อย่างที่ผมเน้นนะว่าหน้างานโปรเจกต์เราเปิดไซต์งานแล้วก็ต้องเซตเรื่องพวกนี้ให้ครบ ต้องคุยกับผู้รับเหมาว่าเพราะแต่ละคนสไตล์ไม่เหมือนกันแต่ถ้าเป็นแบบฟอร์มเราถ้าสมมติเข้ามาแบบฟอร์มไม่ตรงเราเราแบบฟอร์มบังคับไว้เราต้องทำของเราครับแล้วของเขาเป็นตัวแนบถ้ามีฟอร์มข้างล่างนะ อันนี้เป็นไฟล์เฉยๆนะครับ ก่อนไป06นะฮะ QAC 06ผมถามจริงอะคือหน้างานเนี่ย พวกคุณเคยเห็นเล่มสีฟ้าไหม เห็นไหมครับ เห็นนะ คือทุกไซต์งานเราจะต้องมีเอกสารของเราเกี่ยวกับเรื่อง ISO เรื่องของ QM หนึ่งเล่มนะครับข้างในบรรจุอะไรบ้าง เป็นที่มาของ ISO ที่เราเขียนมาทั้งหมด แล้วก็จะมีเรื่องของ QP เรากำลังพูดอยู่เนี่ยมันจะมีขั้นตอนนะครับ แล้วก็จะมีแบบฟอร์ม นะครับ FR แล้วจะมี WI คุณนะ WI ก็จะมีของเรา มี SD Standard Form Standard ของเราว่าไปแล้ว เพราะเราจะเขียนไปทั้งหมดเลยนะเพราะพวกคุณเองมาอบรมอย่างนี้ผมว่ามาฟังนี้อาจจะงงๆหรืออาจจะไม่รับมันเยอะผมเห็นใจจำไม่ได้คุณต้องไปศึกษาเองนะครับถ้าคุณไม่อ่านหรือไม่ทำผมว่าคุณจำไม่ได้คนไหนเคยทำเยอะก็จำได้เฉพาะ QP นะบางทีไซต์งานเรา engineer หลายคนก็แบ่งกันทำ PM จะเซตให้ว่าเฮ้ยคนนี้ดูเรื่องนี้นะรับผิดชอบเรื่องนี้ แต่ทำพร้อมกัน สมมติเราตรวจแบบ นะ shop ก็ต่างคนต่างตรวจมีไฟฟ้า mechanic โครงสร้างสถาปัตย์ตรวจหมดแต่สุดท้ายคนที่รวบรวมเอกสารเนี่ยจะต้องมีคนว่าคนนั้นทำเปล่าคนนี้ทำว่า เพราะเวลาเข้ามาตรวจ เขาต้องขอดูเอกสาร ไฟฟ้ามีแต่ mechanic ไม่มีตกโดนงานคา โครงสร้างทำสถาปัตย์ทำแต่งานระบบไม่ทำตกอีก นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าคุณเองจะต้องไม่มีวิศวะไฟฟ้าโยธาอะไรนะมีเลขาด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นต้องไปดูว่าเรื่องของเราต้องเขารับผิดชอบเรื่องอะไรบ้าง เอาละครับ QP QAC 06 ขั้นตอนการออกตัวนี้สำคัญนะ ผู้รับเหมาทำเนี่ยมันต้องทำตรงนี้แหละ แล้วเราก็มีเรื่องอะไรคุยเขาเรื่องนี้แหละ วัตถุประสงค์นะครับ การทำใบรับรองการขอเบิก เงินงวดนะครับ ตรวจรับงาน นะฮะพิจารณาจ่ายเงินค่าก่อสร้าง ผลงานเขาไล่ต้องได้ก็ต้องจ่ายเขาบางทีงวดงานเนี่ยมันจะมีการ หลายรูปแบบ เป็นจ่ายตามผลงานจริงจ่ายตามงวดงาน นะครับ แล้วแต่สัญญาต้องดูเรื่องสัญญาตรงนี้ ครับออกเกณฑ์งานใช้สำหรับออกใบรับรองงานจ่ายเงินให้กับผู้รับจ้าง ให้ไปเป็นไปตามสัญญากำหนดยังไงสัญญา ก็ว่าตามนั้นครับ อ้างอิงนะครับ 7.5.2 นะครับเหมือนข้อเมื่อกี้แหละ ข้อนี้แหละที่ว่าด้วยเรื่อง QM เหมือนกันนะครับ คู่มือต่อไปคู่มือการจัดทำใบรับรองเรามีตัว WI นะฮะเราจะมีอยู่ในที่ผมว่าไว้เรามีเล่มข้างหลังมีเขียนไว้ แบบว่าเรื่องแบบของ QAC 01นะครับ สัญญาก่อสร้างและเอกสารประกอบสัญญา อันนี้เหมือนกันเรื่องจ่ายเงินนะมันเกี่ยวเรื่องของสัญญาว่าด้วย เรื่องอะไรครับ สัญญาว่าเรื่องอะไร ตรวจเอกสารสัญญาเงื่อนไขการจ่ายเงินค่าก่อสร้าง โดยส่วนใหญ่จะถูกแบ่งเป็น4ลักษณะของ การ ทางการเงินนะฮะ สัญญาแบบล่ำซ้ำส่วนใหญ่เราเจอถูกไหมฮะ เอกชนเราส่วนใหญ่ทำสัญญาว่าจ้างเขาแบบล่ำซ้ำล่ำซ้ำคือตายตัวเลยนะคุณทำไงราคาผมโอเคละตัวนี้นะครับสัญญาแบบต่อหน่วย นะฮะ unit price คือคิดตาม สัญญาแบบปรับราคาได้ของราชการค่า K อันนี้ส่วนใหญ่ซึ่งมันใช้กับตัวมา2ตัวนี้บางทีสัญญาล่ำซ้ำก็บอกว่าค่า K เนี่ย มีแค่ค่า K นะครับ แบบที่2ก็มีนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นเรื่องสัญญา อื่นๆอย่างเช่น cost plus fee เนี่ยพวกนี้มันจะมีว่าเรื่องของการ จ่ายเงิน ตามราคาที่กำหนดแล้วก็อาจจะบวกอื่นๆอย่างเช่นมีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นแล้วก็ความเป็นจริง ในสัญญามีบอกไว้นะ ส่วนใหญ่ไม่เจอเราเจอแต่ตัวนี้ ล่ำซ้ำ แต่ค่า K ราชการจะมี มีพายก็อาจจะมี การพิจารณาตรวจสอบคือตรวจสอบหนังสือนะครับเอกสารสนับสนุน ที่ผู้รับจ้างเสนอคือพวกนี้เราจะต้องคุยกันว่า ตรวจผลงานตรวจด้วยวิธีไหนอย่างเช่นถ้าไม่เป็นงานงวดนะ งานงวดที่บอกว่างวดที่1จ่ายทำอะไรไปบ้างกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ของเนื้องานไม่ถึงนะครับ แต่ว่าไอ้ประเภทที่เป็น คิดตามผลงานความเป็นจริงที่ทำจริงนะครับ แล้วก็มีวิธีการคิดคิดยังไงต้องคุยกันก่อนไม่ต้องทะเลาะกัน มีฟอร์มในการคิด backup คิดยังไงของเนื้องานนะครับ ใจของตามความจริงนะครับ ตรวจสอบผลงานของหมวด direct cost นะฮะว่าผู้รับจ้างเสนอขอเบิกเนี่ย โอเคไหมตามในสัญญาไหม direct cost นะครับ ตรวจสอบเบิก เงินงวดในหมวด indirect cost นะตัวนี้ก็มี ตรวจสอบการหักคืนเงินค่าก่อสร้างต่างๆบางทีมีพวกอะไร retention หรือว่า advance นะบางทีเอ๊ะเราเบิก 5% 10% ก่อนแล้วก็หักเงินตามงวดงาน คืนอะไรอย่างนี้นะ มี retention หรือเปล่าต้องหัก ตรวจสอบความถูกต้องของตัวเลข อันนี้สำคัญนะฮะบางทีตัวเลขมันเป็น error นะครับ คิดไปคิดมาหักแวกหักไปมาจบไม่ลง ในหมวดงานของงานที่เราตรวจงานเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้ตัวใหญ่ราคาบางทีคูณออกมาเสร็จสตางค์สตางค์คูณบวกมาเยอะๆก็คูณด้วยแวกคูณด้วยอะไรมา หลง นะเรื่องตัวเลขต้องระวัง นะครับ พอเมื่อตรวจเสร็จแล้วเนี่ยก็ออกไปรับรองการออกเงินโดยผู้ตรวจและ ลงนามนะฮะพร้อมลงวันที่ว่าเรารับงานเมื่อไหร่นะครับ ตรวจของเขาเสร็จเมื่อไหร่ส่งให้ owner เมื่อไหร่นะผู้ว่าจ้างพิจารณาตรวจสอบ รับงวดงาน บางที่เขาจะมีการจัดประชุมตรวจจ้างตรวจรับงาน ครับ ถ้างานใหญ่ๆหรืองานราชการก็จะมีนะครับ หรือประสานงานในส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วแต่กรณีนะครับ อันนี้ flowchart นะ PM ตรวจสอบวิธีการจ่ายเงินตามสัญญา ที่ว่าการจ่ายเงินแล้วมองว่าสัญญาเราเนี่ยมันจ่ายแบบไหน แล้วก็มีสรุปหลักเกณฑ์นะ method measurement ผู้รับจ้างถ้าตรวจงานทำผลงาน ตัวนี้มันก็จะมีมาตรฐานอยู่นะครับ ต้องว่าตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อมีทะเลาะกัน ผู้รับจ้างเสนอขอเบิกงวดงานนะเราคุยกันเรื่องนี้ก่อนที่จะเบิกงวดให้จบก่อน ว่าวิธีการเบิกงวดของเขาต้องมีกระบวนการยังไงครับ เบิกยังไงทำสัญญายังไงนะครับถึงเวลาจะเบิกเนี่ยผู้รับจ้างเสนอมาเบิกเราก็จะมีการ รับนะฮะ PM พิจารณารายละเอียดผลงาน นะพิจารณาจากงวดงานและพิจารณาจากสัญญา ที่ตรงนี้ว่าไว้นะครับ ถ้าตรงกันก็ให้ SE ส่วนใหญ่จะให้ทาง engineer เราตรวจมาหน้างานผลงานที่เราเสนอมาถูกต้องไหม ถ้างวดงานไม่ได้ก็ส่งคืนไปก็เบิกไม่ได้ ถ้าได้เราก็ ออกใบรับรองนะครับจ่ายเงิน นำเสนอผู้ว่าจ้างนะฮะชำระเงินงวดงานตามระบบ ชำระเงินนั้นก็ไปทาง ผู้รับเหมาสำเนาไปให้เขาดูนะครับ แล้วก็ทาง owner กระบวนการของทาง owner ทำต่อการเงินการคลังอะไรต่างๆนะครับเราต้องแจ้งล่วงหน้าว่าเราตรวจจ้างทุกเดือนต้นเดือนเนี่ยวันที่10เนี่ยต้องเสนอให้เราก่อนวันที่เท่าไหร่ผลงานจะตัดที่วันไหน นะครับเพื่อเราทำเอกสารได้ทันนะครับอันนี้ต้องมีความคุยกัน รายการหักเงินและมูลค่าการหักเงิน ที่เมื่อกี้ผมว่ามีช่วงว่าต้องดูสัญญาว่ามีเงินล่วงหน้าเปล่าเงินประกันผลงานหรือเปล่านะครับแล้วอื่นๆอะไรมีไหมนะครับ ต้องให้ครบนะครับ วิธีการคำนวณมูลค่า งานที่ระบุในสัญญาค่างาน นะท่านนี้คุยกันแล้วนะครับ และหรือหลักการวัดปริมาณที่กำหนดไว้ในแผนคุณภาพโครงการเมื่อวานคุณโอภาสใช่ไหมว่า PQP เราแผนคุณภาพโครงการเราจะมีระบุพวกนี้ไว้ เพราะเราเขียนจากอะไรเขียนจากสัญญา PQP เราทุกอย่างเราเขียนจากสัญญาระหว่างเรากับ owner แล้ว owner จะมีสัญญาระหว่าง owner กับผู้รับเหมาเราต้องเอาพวกนี้มา ระยะเวลาของผลงานที่นำมาใช้คิดคำนวณมูลค่าในการจ่าย นะฮะงวดงานนะ หรือตามที่ตกลงกันมานะครับจะมีงานคุยว่างานเปลี่ยนแปลงงานอะไรต่างๆแจ้งยังไงนะครับ การออกใบรับรองจ่ายเงินงวดนะครับต้องระบุงวดงานที่จ่ายงวดที่เท่าไหร่นะครับ เดือนปีที่จ่ายนะครับ ก็เราจะตรวจสอบได้นะครับ ระบุ จำนวนเงินตามสัญญาทั้งหมดทั้งนี้หากมีการเพิ่มลด ระหว่างการก่อสร้างให้ระบุจำนวนเงินของงานพวกนี้ เพิ่มลดเผื่อ เพิ่มแล้วอาจจะมีแก้ไขสัญญาแล้ว นะฮะถ้างานราชการก็ไปดูต้องแก้งวดงานเข้ามาว่ามีงานพวกนี้ถ้าเอกชนส่วนใหญ่อาจจะเก็บไว้สุดท้ายถูกครับ แล้วเก็บรวบรวมไว้ก็ไว้สุดท้ายแล้วบางทีมันเยอะๆไม่ไหวเอ้าจะเปิดกันยังไงก็คุยกัน นะครับ และจำนวนเงินนะตามสัญญาที่ปรับมา ภาษีที่เกิดขึ้นตามที่ระบุในสัญญากรณีที่ผู้ว่าจ้างต้องการเรื่องภาษีสำคัญภาษีสุดท้ายแล้วมันหักครบไหมเกินไหมขาดไหมครบถ้วนไหมนะครับ ต้องคุยนะครับก่อนที่เราจะมีการ ระบุจำนวนเงินและผลงานสะสมจนถึงครั้งที่แล้วคือล่าสุดเราต้องสะสมว่าเงินงวดเหลือเท่าไหร่ละทำสัญญา1,000 ล้านบวกไป300 ล้านหรือ700 ล้านอะไรเนี่ยเราต้องทำสถานะว่า เกินไปเท่าไหร่แล้วในสัญญา นะเผื่อพวกมันจะเช็คได้ว่าผลงานแค่นี้เหลือได้กี่งวดหมดเกินเปล่าเนี่ย ระบุจำนวนเงินของผลงานที่ทำได้แต่ละงวดนั้นนี่ทั่วไปก็คือแบบฟอร์มที่เรากรอกทั้งหมดมันมีสิ่งพวกนี้อยู่นะครับระบุจำนวนเงินของผลงานที่ทำได้แล้วแต่ แล้วเศษสะสมปัจจุบันเมื่อกี้พูดแล้วนะ ระบุจำนวนเงินที่หักในการจ่ายเงินงวดพร้อมสรุปสถานะการหักเงิน หักอะไรบ้างนะครับต้องแจ้งให้ชัดระบุจำนวนเงินที่ต้องชำระสุทธิในงวดนั้นเป็นแบบฟอร์มแบบฟอร์มมันจะมีบอกไว้หมด ออกใบรับรองจ่ายงวดในงวดเสนอผู้ว่าจ้างให้สำเนาผู้รับจ้างทุกครั้ง นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเขียนก็คือมาจากฉากที่เมื่อกี้ผมพูดแหละ นะครับให้เห็นชัด มีอะไรสงสัยไหม อะไรรู้สึกให้ผ่านได้นะ บันทึกคุณภาพเวลาผมไปตรวจ SO แล้วก็มีภายในเราตรวจว่าเอกสารเราทำครบไหมเนี่ยเราก็ตรวจ2อย่าง ลูกจ้างหนังสือของเขาเป็นอาจจะไม่เข้าฟอร์มเรา ต้องคุยก่อนว่าหนังสือเข้ามาเนี่ยเรียกว่าต้องข้างล่างต้องคุยก่อนว่าหน้าตาเป็นไงไปรับรองเราต่อไปเนี่ยจะใช้ของเรา owner อันนี้ต้องคุย owner ไปรับรองเนี่ยอาจจะต้องคุย owner เขาบัญชีและการคลังเขาเนี่ยเขาแบบไหน แต่ของเรา PS เรามีตัวอย่างนะมีแบบฟอร์มนี่อันนี้ตัวอย่างนะนี่ของ ก็เป็นหนังสือเลยนะไม่ได้ชัดนะครับอันนี้ฟังรีบไปดูแล้วกันเพราะว่าทุกไซต์งานจะมีเล่มพวกนี้อยู่เอกสารนี้อยู่ ส่วนพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยการจ่ายเงินเราศึกษาอยู่นะฮะ จริงผมอยากเอาตัวอย่างมาให้ดูแต่ไม่ทัน ทางไซต์งาน เขาจะมีใช้ฟอร์มนี้อยู่ ก็มีการว่าเงินเบิกเท่าไหร่เท่าแล้วก็มีหักอะไรบ้างสุดท้ายจ่ายเงินเท่าไหร่นะครับ ในเอกสารตัวนี้ ตัวอย่าง ส่วนใหญ่ฟอร์มนี้มันใช่โลตัสแต่ไม่แน่ใจ ตัวนี้คือเรารวบรวมนะครับ ว่าทั้งหมดเนี่ยมันจ่ายเท่าไหร่ นะครับ ยิ่งแบบฟอร์มเนี่ยผมจะเอาตัวอย่างมาให้ที่เขากรอก แต่ก็หาไม่ทัน ไซต์งานบางไซต์งานจะไม่ตรงแบบฟอร์มของเรานะ ต่อไปนะครับ07การทำรายงานความก้าวหน้าและสถานะของการก่อสร้างอันนี้ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของรายงาน นะครับเป็นเรื่องประจำสัปดาห์ ประจำเดือน ซึ่งคนที่เกี่ยวข้องเลขานะก็อาจจะต้องสนใจตรงนี้ วัตถุประสงค์เพื่อได้รับทราบสถานะของการก่อสร้างความก้าวหน้าของงานนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นและการแก้ไขปัญหาในระหว่างการก่อสร้างเป็นรายงานนะครับส่วนใหญ่ ขอบเขตงานคือควบคุม ถึงการรายงานความก้าวหน้าและสถานะของงานก่อสร้างประจำสัปดาห์ประจำเดือนนะครับอันนี้มีการรายงานในแพลตฟอร์มต่างๆเราก็ต้องดูนะครับว่า บางทีของผู้รับเหมามาทำยังไงนะของเราจะ ทำยังไงนะ งานราชการอะไรต่างๆก็ต้องดูข้อกำหนด ก็คือ 7.5.3 การบ่งชี้และสอบกลับได้